สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่านพบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้เป็นข่าวดีเดือนมีนาคมของน้องลีโออธิปทางลูกทุ่งรักไทยมีโพสต์แจ้งจัดงานครั้งแรกของลูกทุ่งสแควร์ในเดือนมีนาคมออกมาแล้วนะครับมีข้อความว่าจุดระเบิดความสุขครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สายหมอสายม่วนสายกรีดให้สนั่นใจกลางกรุงพบกันที่แฮชแท็กลูกทุ่งสแควร์จุดนัดพบของคนลูกทุ่งใจกลางกรุงเทพทัพศิลปินชั้นนำมากมายเต็มเวทีวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ สิบสามนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาณเกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิชมฟรีลุ้นทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทในงานว้าวแฮชแท็กลูกทุ่งสแควร์จุดนัดพบของคนลูกทุ่งใจกลางกรุงเทพซึ่งในงานนี้มีน้องลีโออยู่ด้วยนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆเตรียมรอส่งกำลังใจได้เลยนะครับและโพสต์ล่าสุดของน้องลีโอในวันนี้น้องมีโพสต์เกี่ยวกับคิวงานในเย็นวันนี้นะครับมีข้อความว่าวันนี้วันแรกของงานสมโภชสองร้อยปีวัดบำเพ็ญเหนือมาเที่ยวร่วมงานกันมีของดีมหรสพชมฟรีตลอดงานวันนี้พบกับน้องลีโอไมค์หมดหนี้ที่วัดบำเพ็ญเหนือ ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆจัดไปให้หายคิดถึงเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนลูกทุ่งรักไทยและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ